ข่าวดีนายกสั่งแจกบัตรคนจนอีก 3 เดือนเริ่มตุลาคมถึงธันวาคม 65 แจกคนละเท่าไหร่ดูด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook ประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะคะ ทางเพจก็บอกนะคะว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ วันที่ 18 ตุลาคม 65 รัฐบาลรับทราบถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อย ซึ่งได้รับผลกระทบมาอย่างต่อเนื่องจากสถานการณ์โควิด และวิกฤตพลังงานในปัจจุบันจึงได้อนุมัติให้ขยายระยะเวลาโครงการช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มต่อไป อีก 3 เดือน ตุลาคมถึงธันวาคม 65 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่ค่าครองชีพสูงขึ้น โดยอนุมัติวงเงินช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติม จากเดิมในอัตรา 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนเป็น 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนวงเงินรวม 302.5 ล้านบาทสำหรับกลุ่มเป้าหมายผู้ที่จะได้รับสวัสดิการนี้ ประมาณ 5.5 ล้านราย ทั้งนี้ผมได้สั่งการให้ทุกกระทรวงสำรวจหลักเกณฑ์เงินช่วยเหลือเยียวยาและความช่วยเหลือรูปแบบอื่นๆสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในปัจจุบัน เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการยกระดับความช่วยเหลือเพิ่มเติม คือ 1. เพิ่มวงเงินช่วยเหลือให้เหมาะสมและสอดคล้องกับความเป็นจริง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบภัยให้ได้มากที่สุด 2. ปรับหลักเกณฑ์หรือกระบวนการทำงานเพื่อให้ความช่วยเหลือไปถึงประชาชนได้ทันท่วงที 3. ระดมความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งนักเรียนอาชีวะและจิตอาสา ในการซ่อมแซมบ้านเรือนสถานที่ราชการระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานถนนสะพานไฟฟ้าประปา ตลอดจนวัดวาอารามเพื่อให้ทุกชุมชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้ยังมีธนาคารของรัฐอีกหลายแห่งที่ได้ผนึกกำลังร่วมสนองนโยบายรัฐบาลยื่นมือให้ความช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม รวมทั้งพี่น้องเกษตรกรคือ 1. ธนาคารออมสินออกมาตรการพักชำระหนี้เงินต้นโดยเลือกชำระเฉพาะดอกเบี้ย 10% ถึง 100% และกรณีแฟลตเรทลดการชำระเงินงวด 50% และให้กู้เงินฉุกเฉินรายละไม่เกิน 50,000 บาทไม่คิดดอกเบี้ยในปีแรก 2. ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธอส.เปิดโอกาสให้ลูกค้าเงินกู้ที่ประสบภัยสามารถขอลดเงินงวดลง 50% และลดอัตราดอกเบี้ยเหลือ 3% ต่อปีเป็นระยะเวลา 6 เดือนส่วนลูกค้าที่ประกันภัยที่อยู่อาศัย ก็สามารถติดต่อขอรับความคุ้มครองตามความเป็นจริง ไม่เกินกรณีละ 30,000 บาทต่อปี 3. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.มีมาตรการเสริมสภาพคล่องและฟื้นฟูลูกค้า โดยเปิดโอกาสให้เข้าถึงแหล่งเงินกู้ ดอกเบี้ยต่ำสำหรับใช้สร้างหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยโรงเรือนการเกษตรเครื่องมือเครื่องจักรกลการเกษตรรวมถึงการฟื้นฟูการผลิตที่ได้รับความเสียหายวงเงินรวม 20,000 ล้านบาท อีกทั้งมีธนาคารและสถาบันการเงินอื่นๆ เช่นธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย และบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม บสย.ที่มีมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมทั้งสิ้น 21 มาตรการซึ่งผมได้สั่งการให้แต่ละองค์กร รวมทั้งหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง เร่งติดต่อช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่ประสบภัยโดยทันที อีกประเด็นที่มีประชาชนสอบถามผมโดยตรง ระหว่างลงพื้นที่อุทกภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งผมขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องติดตามความคืบหน้าเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่ยาสูบ ตามโครงการสนับสนุนค่าปัจจัยการผลิตที่สูงขึ้น ฤดูการผลิต 2565/2566 ใช้งบประมาณ 112.32 ล้านบาทนั้นผมได้รับรายงานจากคณะกรรมการการยาสูบแห่งประเทศไทย ว่าได้อนุมัติเงินช่วยเหลือรวมทั้งสิ้น 112.32 ล้านบาท โดยส่วนแรก 56.16 ล้านบาทได้แจกจ่ายไปแล้วสำหรับอีก 56.16 ล้านบาทที่เหลืออยู่ระหว่างเสนอขออนุมัติจัดสรรงบประมาณกลาง ตามขั้นตอนคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้เกษตรกรในการรับซื้อใบยาได้ ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม 2566 ครับ และนี่ก็คือข่าวดีล่าสุดจากทางรัฐบาลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ